อ่ะทีนี้นิดนึงไหนๆก็พูดถึงคุณทักษิณแล้ว มันก็มีโพลสำนักหนึ่งที่ทำการสำรวจอย่างต่อเนื่องนะครับโพลนี้เวลาทำทีไรส่วนใหญ่คะแนนจะค่อนข้างหนักไปทางฝั่งรัฐบาล
ค่ะ
รอบนี้โพลน่าสนใจ เพราะว่าสำรวจออกมาเกี่ยวกับเรื่องของความมากบารมีของผู้ชายที่ชื่อชื่อทักษิณชินวัตรแล้วมันออกมาค่อนข้างตรง เพราะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าแค่อีเวนต์หรือเทศกาลสงกรานต์เทศกาลเดียวนะคุณทักษิณคนเดียวเอาอยู่ แย่งพื้นที่สื่อไปเต็มๆ คุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ต่างประเทศไม่ได้มาช่วย คุณเศรษฐาก็อยู่หัวหิน แต่พื้นที่สื่อสปอตไลท์แสงทั้งหมดไปจับ
รายงานทุกวัน
แม้แต่เรื่องการปรับคอรมอหรือครึ่งหนึ่งของคอรมอนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดคนเนี่ย
ก็ไปปรากฏตัวที่นั่น
ก็ไปปรากฏตัวที่นั่นมันชัดเจนจริงๆ แล้วโพลก็สะท้อนออกมา โดยในโพลนี้นะครับเขาสัมสัมภาษณ์เนี่ยทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อายุเนี่ยสิบหก ยาวขึ้นไปจนเรียกว่าเกิน
อืม
หกสิบ เลยปรากฏว่าร้อยละ
ค่ะ
หกสิบหกจุดเก้า มองว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นผู้มากบารมีครับเป็นผู้มีบารมีจริงๆ
อืม โอ้ หกสิบหกจุดเก้า
โดยมีแค่ร้อยละ สามสิบสามจุดหนึ่ง หรือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าไม่เป็นผู้มีบารมี แล้วถ้าไปดูนะครับจะเห็นการแบ่งนัยยะชัดเจนนะถ้าถามคนที่กลุ่มตัวอย่างอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะครับคนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีจะมองว่านะครับอดีตนายกไม่ได้เป็นผู้มากบารมีอะไรหรอกเนี่ยฮะให้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยอาจจะเกิดไม่ทันโตไม่ทันความสำเร็จในอดีตของคุณทักษิณตอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสองสมัยติดก่อนจะถูกปฏิวัติรัฐประหารไปนะครับแต่ว่าน้องๆเหล่านี้อย่าลืมว่าเขาก็จะมีบทบาทแล้วก็มีสิทธิ์นะครับเป็น
อืม
first voter ในอีกสามปีข้างหน้า
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนกลุ่มที่อายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปลองไล่เรียงดูครับจะเห็นเลยว่ามองว่าคุณทักษิณเป็นผู้มากบารมีทางการเมืองทั้งนั้นนะครับโหเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดอะอย่างอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เนี่ยมองว่านะครับคุณทักษิณเป็นผู้มากบารมีถึง เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ก็มองว่าเป็นผู้มากบารมีถึง เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แบบนี้เป็นต้น ทีนี้พอมองว่าเป็นผู้มากบารมีทางการเมือง
ค่ะ
มันนะครับอาจจะดูคลุมเครือแต่หมายความว่าทรงอิทธิพลและมีบทบาทในการช่วยขับเคลื่อนประเทศแล้วกันนี่แปลไทยเป็นไทยให้นะก็เลยมีคำถามต่อมาว่า
อืม
แล้วประชาชนเนี่ยคาดหวังต่ออดีตนายกผู้นี้ให้ช่วยเร่งแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องไหนปรากฏมันชัดเจนมากมันสะท้อนมาว่าอันดับหนึ่งเรื่องปากท้อง
อืม
เรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเรื่องนี้มันควรจะถามคุณเศรษฐาไม่ใช่เหรอมันควรจะให้คุณเศรษฐาช่วยปรากฏเนี่ย
โอ้
เชื่อมั่นว่าคุณทักษิณจะมาช่วยเรื่องนี้คาดหวังเรื่องนี้
สัดส่วนเยอะด้วยนะ
เยอะสุดเลย เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อันดับสองปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ call center เรื่องนี้ต้องคุณประเสริฐกับตำรวจไซเบอร์ไม่ใช่หรือ
อืม
นะครับนี่ฮะเออนะฮะฝากไว้
กระทรวงดีอี
หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนอันดับสามปัญหายาเสพติดปัญหาเด็กและเยาวชนร้อยละ หกสิบจุดหนึ่ง อันดับสี่ปัญหาหนี้ทั้งในและนอกระบบร้อยละ หกสิบจุดหนึ่ง
อืม <clears throat> ค่ะ
และอันดับห้าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้า ดังนั้นนี่คือปัญหาที่รัฐบาลต้องเผชิญแต่หลายคนเนี่ยไปคาดหวังไปฝากความหวังไว้กับอดีตนายกที่ ตัวคุณทักษิณเองก็บอกแล้วผมไม่มีสิทธิ์อะไร
อืม
เออพูดเล่นเฉยๆผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรแค่ช่วยแนะนำเออแต่นี่ขนาดไม่มีสิทธิ์นะคือประชาชนคาดหวังขนาดนี้แต่ในทางกลับกันครับนะฮะสะท้อนกระจกออกมานี่ก็อาจจะเป็นชนวนวิกฤตรอบใหม่ที่ซ่อนอยู่
ค่ะ อืม
ที่หลายคนบอกว่าถ้าย่ามใจเกินไประวังผิดแผนก็มีความอันตรายซ่อนอยู่เพราะแม้ในมุมมองของประชาชนที่มีต่ออดีตนายกทักษิณจะมองว่าท่านเป็นผู้มากบารมีทางการเมืองเป็นคนที่จะกลับมามีบทบาททางการเมืองมากที่สุดแม้ว่าตัวเองจะยังไม่พ้นโทษพ้นโทษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องรอสิงหานะนี่พักโทษนะ
อืมค่ะ พักโทษอยู่
หลายคนก็บอกนี่ขนาดพักโทษยังขนาดนี้ถ้าพ้นโทษร้อยเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกครับที่ฝั่งเพื่อไทยเดินยุทธศาสตร์ชูคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณเอฟเฟกต์เนี่ยคนเดียวเอาอยู่จริงๆแต่ปัญหาก็คือเมื่อมี
ค่ะ
Impact มี Effect ขนาดนี้มันก็จะมี Side Effects ต่างๆที่ซ่อนอยู่และพร้อมจะปรากฏออกมาในอนาคตหรือเปล่ายิ่งตอนนี้มันสะท้อนผ่านโพลสำนักนี้ออกมาดังนั้นนะครับมันแสดงให้เห็นว่าประชาชนกลุ่มตัวอย่างถึงร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดมองว่าบรรยากาศทางการเมืองเตรียมพร้อมร้อนระอุอาจจะก้าวสู่ความขัดแย้งรอบใหม่มีแค่ร้อยละยี่สิบสามที่มองว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วความขัดแย้งทางการเมืองและกลุ่มที่มองว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่รอประทุอยู่ก็คือ
อืม
Gen Z และ Gen Y
โอ้
ซึ่งกลุ่มนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะ
กลุ่มรุ่นใหม่นะ
ใช่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในวัยเรียนวัยเริ่มทำงานและถามว่ากลุ่มนี้คือฐานเสียงของใคร
ก้าวไกล
เออคือฐานเสียงของสีส้มวันหนึ่งอาจจะไม่แค่ก้าวไกลวันหนึ่งอาจจะเป็นก้าวใหม่แต่มันฐานเสียงของเขาโดยอายุ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีเนี่ยฐานเสียงก้าวไกลเต็มๆเนี่ยมองว่าการเมืองเสี่ยงขัดแย้งรุนแรงถึงร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสาม
โอ้โฮ
สูงมาก
สูงมากนะ ทะลุ เก้าสิบ ไปเลยค่ะ
เออในขณะที่ Gen Y วัยกลางๆก็ฐานเสียงก้าวไกลเหมือนกัน สามสิบถึงสามสิบเก้า มองว่าการเมืองเสี่ยงขัดแย้งรุนแรงร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคน Gen Z Gen Y เนี่ยมองว่ามีโอกาสเกิดความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่
ค่ะ
ซึ่งรอบนี้เมื่อก่อนมันเหลืองกับแดงรอบนี้มันจะแดงกับส้มหรือเปล่า
โอ้
โดยเฉพาะถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันสะท้อนออกมาชัดเจนว่ามันไม่ได้ยุติธรรมอย่างแท้จริงถ้ามองให้ลึกลงไปมากกว่านั้นคือปัจจัยที่ทำให้คนเชื่อว่าการเมืองไทยจะเข้าสู่โหมดความขัดแย้งรุนแรงอีกระลอกนี่ฮะขึ้นมาเลยครับทีมงานอันดับหนึ่งเลยคือวิกฤตศรัทธาต่อผู้นำการเมือง
ค่ะ
คำถามก็คือใครล่ะผู้นำการเมืองในหรือนอกสภาล่ะเห็นไหม
อืม
แปดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองกระบวนการยุติธรรมล่มสลายเชื่อถือไม่ได้อีกต่อไปร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่ง สามความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนปากท้องพี่น้องประชาชนร้อยละ หกสิบหกจุดสาม สี่ความเสื่อมศรัทธาต่อองค์กรอิสระร้อยละ ห้าสิบจุดหก และห้าการยุบพรรคก้าวไกลที่จะเป็นชนวนหรือการถอดสลักครั้งใหญ่นี่ฮะร้อยละ
อืม
สี่สิบแปดจุดเก้า ถ้าดูจริงๆสามข้อบนเนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยโดยตรง แต่สองข้อล่างอันดับสี่อันดับห้าจะเกี่ยวกับก้าวไกลโดยตรง
นั่นน่ะสิ
เห็นไหมองค์กรอิสระ ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็กกต
ค่ะ อืม
ก็ปปชอย่างนี้ในขณะที่การยุบพรรคก้าวไกลก็ตรงตัวดังนั้นทุกอย่างเกี่ยวโยงกันไปหมดนะครับในการเมืองไทยใครว่ามันไม่เกี่ยวกันมันเกี่ยวกันทั้งหมดแล้วที่บอกว่ายี่สิบปีแล้วก้าวข้ามผ่านคุณทักษิณได้ยังไงได้หรือยัง
อืม อืม
ลองดูสิ ผ่านไหม คุณทักษิณอยู่เชียงใหม่เนี่ยก้าวข้ามหรือยัง
อืม คือคอการเมืองหลายคนเขาบอกว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าสปอตไลท์เนี่ยมันส่องไปที่คุณทักษิณแต่สปอตไลท์เวลาส่องไปมันให้แสงนะคะแต่หลายคนก็มองว่าถ้าไฟมันส่องแรงๆไปเนี่ยอาจจะไฟแยงตาไฟอาจจะแสบตาได้
ครับ เออ หรือไม่หรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วว่ากันว่าหลังสงกรานต์นี้ให้จับตาสองประเด็นร้อนที่น่าสนใจเรื่องแรกเลยกรณีการยุบพรรคก้าวไกลคือมีความเสี่ยงสูงกระแสของพรรคอาจจะตกลงหรือเปล่า
เนี่ย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือบทบาทของคุณทักษิณละค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่ไปสองรอบในระยะเวลาที่ใกล้ๆกันจากนี้นะคะและก็มีคำถามประเด็นที่รัฐมนตรีหลายคนเนี่ยไปพบคุณทักษิณเอ๊ะจะเป็นประเด็นที่ไปครอบงำทางการเมืองหรือไม่อย่างไรล่าสุดนะคะเรามีมุมจากนักวิชาการค่ะทางอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์บอกช่วงนี้นะเห็นบทบาทผู้นำสามคนไง คนแรกอาจารย์บอกว่านายกที่มีอำนาจสูงสุดคือคุณทักษิณชินวัตร
อดีตนายกสิต้องใช้อดีตนายก
เอออาจารย์ให้สัมภาษณ์แบบเนี้ย อาจารย์บอกพบภาพการเดินสายที่เชียงใหม่แล้วก็มีครม.หลายคนไปร่วมด้วยนะคะอีกหนึ่งท่านก็คือนายกที่มีหน้าที่อำนาจทางการคือนายกเศรษฐาทวีสินที่อยู่ที่หัวหิน
ครับ
สงกรานต์ที่ผ่านมา อีกหนึ่งคนอาจารย์บอกนายกที่ประชาชนเลือกคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ไป on tour ที่อีสานใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์บอกให้จับตามองให้จับตามองทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะจริงๆเนี่ยมีประเด็นคำถามบอกบทบาททางการเมืองของคุณทักษิณที่เกิดขึ้นเนี่ยถือเป็นการครอบงำหรือเปล่าอาจารย์ยุทธพรบอกว่ามองว่าการพบปะแนะนำผู้คนเนี่ยต้องดูว่าถึงขั้นชี้นำตัดสินใจหรือเปล่าหรือเป็นแค่คำแนะนำเท่านั้นอาจารย์บอกจริงๆทำได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะการตัดสินใจเนี่ยเป็นของผู้มีอำนาจทีนี้นักข่าวก็ถามนะอย่างนายกเศรษฐาเองหลายคนแซวบอกจะเป็นนายกที่น่าสงสารแห่งปีเลยไหมอาจารย์บอกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะนายกเศรษฐาก็คือนายกทางการการตัดสินใจก็ยังคงอยู่บนพื้นฐานของนายกทางการอยู่ดี
อืมนี่ฮะ ก็ว่ากันไปครับตอนนี้ก็บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าหนึ่งประเทศสามนายก เออนะฮะประเทศไทยเป็นประเทศที่เรียกว่ามีรูปแบบประชาธิปไตยเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็มีความแปลกในหลายๆเรื่องเดี๋ยวรอดูว่าที่ทางการเมืองไทยหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรคงเริ่มต้นด้วยการปรับครม.
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จับตาเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลและก็จับตาการสิ้นสุดอำนาจของสว
อืม
สู่การเลือกตั้งสวชุดใหม่แต่จะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าสวชุดเก่าต้องรักษาการอีกนานพอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ